ใส่แบบนี้นะทุกคน เขาบอกกันหนู 280 บาท ครับ ดูรถด้วยนะลูก ที่ตลาดพูนทรัพย์นะทุกคน จัดซะแล้ว โอเค เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ อย่างแรกก็ต้องงัดกิฟขึ้นมาก่อนนะครับ โดยอุปกรณ์ ซื้อที่ร้าน Mr. DIY นะครับ งัดขึ้นมาปึ๊บ ง่ายๆ โอเค แค่นี้ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เขาบอกที่ดักหนู นี่นะ วางปึ๊บ ใส่ก็จะประมาณนี้ โอเค